ตลาดเนี้ยเป็นตลาดที่แบบว่าเออน่าสนใจเอามากๆเลยทีเดียว เพราะว่า commercial car เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของที่เอาไปใช้ในการทำมาหากินถูกไหมฮะซึ่งสามตัวเนี้ยนะครับถ้ามองเป็นรูปเป็นรูปก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะว่าโอ้โหดูสิกำไรรายไตรมาสเนี่ยขึ้นเป็นแบบ
อืม อืม
step เลยณตอนเนี้ยเอ็น
ครับ
พี แอล ก็ต่ำ Dividend ก็สูง
อืม
โอ้มันมันมันครบครบมากๆเลยทีเดียวสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับและที่ผ่านมาเองเนี่ย Fundamental ของตัว อี เอ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงจริงๆมีแต่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
อืม เอาละครับมาต่อกันที่หกหุ้นเด่นสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูงภายใต้ภาวะตลาดแบบนี้นะครับนะไปกันที่หุ้นเด่นจาก เอฟ เอส เอส ไอ เอ เป็นตัวแรกครับคุณทรงกลดครับ
คือสามตัวแรกผมจะอยู่ในกลุ่มที่เป็นทรัคเรียกว่าถ้าแชร์ชาร์ตนิดนึงก็คือกลุ่มสินเชื่อรถบรรทุกหรือว่าไปเช่าซื้อรถบรรทุกเป็นหลักเลยนะฮะเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยหลายคนมองข้ามไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่มีความไม่ไม่ค่อยมีข้อมูลให้เห็นภาพเท่าไหร่นะวันนี้ผมจะโชว์ให้เห็นว่ารถบรรทุกรถทรัคเนี่ยเชื่อไหมว่าปีที่แล้วนะครับก็มีการเขาเรียกว่าขายยอดขายรถใหม่รถบรรทุกรถกระบะอะไรพวกนี้เยอะมาก
อืม ครับ
เพิ่มขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเห็นไหมย้อนหลังกลับไปนี่คือ new high เอ้ย new high เลยจริงๆโอ้แล้วปีนี้เนี่ยจะขึ้นมาอีกประมาณสักโอ้โหโตอีกประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
อืม
รถทรัคเนี่ยภาพภาพหลักคนอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าต้องบอกเลยว่ารถทรัคเนี่ยมันเป็นรถที่เราไปดูแต่พริตตี้ในรถ <laughs> personal car ทั้งนั้นนะแต่ว่าลืมไปดูว่าตลาดเนี้ยเป็นตลาดที่แบบว่าเออน่าสนใจเอามากๆเลยทีเดียวเพราะว่า commercial car เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของที่เอาไปใช้ในการทำมาหากินถูกไหมฮะและดีมานด์มันสูงแบบนี้แล้วรถทรัครถทรัครถกระบะรถพวกนี้ราคาก็สูงนะไม่ได้ราคาถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไปทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินเชื่อรถบรรทุกทั้งใหม่ทั้งเก่าหรือว่าทั้งเรื่องของอะไรอะแค่ car for cash อะไรพวกนี้จะต้องบอกว่ามันเป็นตลาดที่น้อยคนนักที่จะเข้าไปได้
อืม
แล้วเราเห็นมีอยู่ สามสี่ บริษัทที่เข้าไปตอนนี้นะครับตรงแยกให้ดู
ครับ
ว่ามีบริษัทไหนบ้างนะเอานี้เอานี้สองอันอันแรกอ่ะเอาสองบริษัทแรกอันนี้เอาแค่สองบริษัทแรกคือติดล้อกับซิงเกอร์
อืม
นี่เนี่ย Truck Title Loan นี่คือ การปล่อยสินเชื่อรถบรรทุกเนี่ยนะ โอ้โห อย่างของซิงเกอร์เนี่ย เพิ่มขึ้นทุกไตรมาสเลย
อืม
โตเนี่ย year on year ปีละประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สูงมาก
ครับ
ติดล้อนี่เขาก็มีเหมือนกันนะครับ เรื่องของการปล่อยกู้รถบรรทุกเนี่ย แต่โต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหมอาการเติบโตสูงมากนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย ถ้ามามองภาพอุตสาหกรรมมันเป็นอย่างนี้ แล้วบริษัทไหนได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ย ผมว่าบริษัทในในอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีความได้เปรียบเสียเปรียบพอๆกัน แต่ถ้ามามองในสามบริษัทนี้เลยเนี่ยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไมโคร ธานี ซิงเกิล สามบริษัทหลักๆ จริงๆมี เอ เอส เค อีกตัวหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้ cover สามตัวหลักๆเนี่ยนะ ปล่อยสินเชื่อรถบรรทุกเนี่ยกำไรดีมากๆ
ครับ
กำไรดีมากๆนะครับ กำไรดีมากๆ ซึ่งสามตัวเนี้ยนะครับ ถ้ามองเป็นรูป เป็นรูปก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะ
อืม
ว่าโอ้โห
อืม
ดูสิกำไรรายไตรมาสเนี่ยขึ้นเป็นแบบ step เลยนะครับ อย่างไมโครนะครับกำไรก็โต อย่างไตรมาสหนึ่งปีนี้อาจจะไม่ได้โตมากเท่าไหร่ แต่ว่าไตรมาสสองสามโอ้โหไม่ นี่คือว่าโตมากๆนะครับ ซิงเกอร์ก็โตอย่างสุดๆ
อืม
แรงมากนะครับ
อืม
ธานีก็เหมือนกันนะ แต่ธานีอาจจะเป็นสินเชื่อรถใหม่จะเป็นส่วนใหญ่
อืม
นะครับ ดังนั้นสามบริษัทเนี้ยต้องบอกว่าน่าสนใจเอามากๆนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของแบบเนี้ยแล้วหุ้นมันน่าสนใจไหม ต้องบอกว่าหุ้นน่าสนใจมากครับกำไรของสามบริษัทนี้เอาเริ่มจากบริษัทแรกก่อนแล้วกันนะไมโครนะครับไมโครนี่เราให้
อืม ครับ
target สิบบาทเจ็ดสิบนะครับ
อืม
คิว หนึ่ง กำไรออกคาดว่ากำไรจะออกมาเนี่ย คิว ออน คิว ก็ยังโตอยู่ แต่อาจจะไม่ได้โตโดดเด่นมากนะครับ แต่ผมก็เลยจะบอกว่าด้วยภาวะอุตสาหกรรมเป็นตัวตั้ง
อืม
ถ้าอุตสาหกรรมไหนดีนะครับ หุ้นในอุตสาหกรรมนั้นก็ดีตามไปด้วยอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องรอว่า
ครับ
ไม่จำเป็นต้องรอว่าเอ่อมันจะโตอะไรมากน้อยแค่ไหน คือมันเป็นยกแผง เวลามันยกแผงอย่างนั้น ขึ้นอยู่กับว่าใครมีทุนมีฐานทุนใครมากกว่ากันในในช่วงจังหวะเวลานั้น อย่างช่วงจังหวะเวลาเนี้ยซิงเกอร์จะได้เปรียบคนอื่น เพราะว่าซิงเกอร์เพิ่งเพิ่มทุนไปนั้นเขาจะมีฐานทุนที่สูงมากแล้วเวลาเขาปล่อยกู้
อือฮึ
ปล่อยกู้รถบรรทุกอะไรพวกนี้เขาก็จะเติบโตแรงมากนะครับ ตัวเอ่อไมโครก็เติบโตดีไหมบอกปีนี้โตประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี พี เอส growth
อืม
สินเชื่อรถบรรทุกนี่แค่สามบริษัทนี้เนี่ยถ้าเทียบกับทั้งตลาดนะรถบรรทุกปีนึงมันขายได้ประมาณสักเอ่อที่มันจดทะเบียนกันเนี่ยประมาณสักหกเจ็ดแสนหกเจ็ดหมื่นคันต่อปีนะฮะ
อื้อฮือ
รถพวกนี้ยังขายแค่สัดส่วนที่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองไม่ได้เยอะนะฮะจริงๆมันมีตลาดที่ที่ใหญ่มากๆนะครับฉะนั้นเนี่ยการเติบโต
ครับ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไมโครนะครับตัวแรกที่ที่ผมมองตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นซิงเกอร์ ยาวหน่อย ซิงเกอร์นี่แน่นอนอย่างที่เราบอกตะกี้นะว่าโอ้โหตัวนี้เนี่ยเพิ่งเพิ่มทุนไปหุ้นทำ new high นะครับ
ครับ
target ของเราเนี่ยยังไปได้อีกไกลครับเพราะว่าต้องบอกว่ายังไปได้อีกไกลนะครับการเติบโตของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเติบโตแบบเด่นมากๆนะครับ
อืม ครับ
ถ้าดูการเติบโตราย quarter รายปีนี่ดีกว่านะครับดูยี่สิบห้าเนี่ย
อืม
นะครับปีนี้โตปีหน้าเออปีนี้โตยี่สิบสองเนี่ยโต เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าโตอีกสามสิบปีถัดไปโตอีกยี่สิบสี่จะเป็น
อืม
new high หมดเลยฮะ
อืม
มันโตกันขนาดเนี้ยแล้วรายไตรมาสนี่ก็โตเป็นแบบ sideway up หมดเลยนั่นนั่นนั่นหมายความว่านั่นหมายความว่าการซื้อหุ้นบนธุรกิจแบบเนี้ยซึ่งมีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำนะเพราะตลาดรถบรรทุกเนี่ยเป็นตลาดที่เอ่อเขาเรียกว่าเอารถมาทำมาหากินเพราะฉะนั้นก็จะมี cash flow เนี่ยไว้ไม่ได้บอกว่าเออปล่อยกู้ไปแล้วจะเกิด
อืม
เอ็น พี แอล โน่นนี่นั่นมันมีโอกาสเกิดน้อยด้วยอันเนี้ยผมก็เลยเจาะเจาะทดรถบรรทุกมาโดยเฉพาะมาให้เลยผมว่ารถบรรทุกเนี่ยถ้าใครมองอยู่เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะผมคิดว่าน่าสนใจมากๆแล้วอย่างซิงเกอร์ที่เพิ่งได้เพิ่งได้เงินมาเนี่ยไม่แปลกนะที่เขาเขาจะมีกำไรจากพันล้านไป
อืม อืม
สองพัน ล้านมันเท่าตัวละหนึ่งเด้งเลยนะงั้นหุ้นเขาจะขึ้นไปเป็นเด้งเหมือนกันเป้าหมายที่เราให้ไว้ที่เจ็ดสิบสี่บาทนี่ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆสบายๆตัวนี้นะครับแล้วผมคิดว่าด้วยพลังของการเพิ่มทุนด้วยพลังของการทำธุรกิจเป็นเจ้าแรกๆนะครับที่เห็นถ้าดูภาพอันนี้ก็จะเห็นว่าซิงเกอร์เป็นน้องใหม่ในธุรกิจนี้มากนะฮะแต่ว่าเขาสามารถทำกำไรได้เทียบเทียบกับรุ่นพี่ของเขาที่ทำมาก่อนหน้านะครับเดี๋ยวให้ดูภาพนิดนิดนึงนะผมเชื่อว่าอันนี้มันนี้สำคัญรุ่นพี่เขานะครับนี่กำไรเนี่ยเห็นว่ากำไรเขาเนี่ยต่อไตรมาสเนี่ยไมโครไอ้ไมโครห้าสิบสองล้านธานีเนี่ยเป็นรุ่นพี่เขานะครับสี่ร้อยกว่าล้านของเขาเนี่ยสองร้อยกว่าล้าน
อื้อฮือ ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม โอ้โฮมาแรง
แต่สองร้อยของล้านของเขาเนี่ยโตโลนของเขาเนี่ยดูโลนโลนเขาโตห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เยอะสุดเลย
โอ้โหเยอะสุดเลย
ครับ
ไม่นี่แหละนี่แหละเป็นเหตุว่าทำไมโอ้โหไอ้ซิงเกิลมันถึงได้มีความน่าสนใจมากมายขนาดนี้แล้วคนให้ความสนใจมากเลยทีเดียวนะครับแล้วเขาต้องบอกว่าเขาไปเจาะตลาดได้ถูกจังหวะของเขามากจากเดิมที่เราไม่ค่อยเห็นว่าสินเชื่อรถบรรถบรรทุกมันไม่ค่อยเห็นไม่เห็นเท่าไหร่แต่อันนี้ผมอยากจะเจาะให้เห็นว่าสามตัวเนี้ยถ้าบนรถบรรทุกนะน่าสนใจมากๆนะครับนี่ก็เป็นสามตัวแรกนะครับถัดมาก็จะเป็นตัวที่สี่
ครับ
เค เคพี
ตัวที่สี่
คืองบก็ออกมาแล้วดีมากหลายคนบอกว่าเอ๊ะไปต่อหรือพอแค่นี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่าด้วยอัตราการเติบโตของกำไร
อา
สินเชื่อที่เติบโตนะครับ ธุรกิจหลักทรัพย์เองก็เป็นเบอร์หนึ่ง นี่ยังไม่รวม ไอ บี นะ มีกองทุนมีอะไรอีกนะครับ
อืม
กำไรของเขาเนี่ยต้องบอกว่าโดดเด่นเป็นพิเศษมาก คือ strong มากทุกๆ ทุกๆ ทุกๆ item เลยนะตอนนี้เอ็น
ครับ
พี แอล ก็ต่ำ Dividend ก็สูง
อืม
โอ้ มัน มัน มันครบ ครบมากๆเลยทีเดียวสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ
อืม
แต่ถ้ามาดูราคาหุ้นเอง ราคา เค เค พี นะ เค เค พี เนี่ยถ้าดูราคาจากเทียบบน อาร์ โอ อี แล้วกัน ส่วนใหญ่แบงก์ก็จะเทียบอาร์
อืม
โอ อี หรือไม่ก็ Price per book ถ้า อาร์ โออีเขาเคยสูงสุดเนี่ยนะครับ
ครับ
ประมาณ สิบสี่ กว่า สิบสี่ เท่าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยนะ ตอนนั้นราคาก็มาสัก แปดสิบ กว่าบาท
อืม
แปดสิบ ต้นๆ ตอนเนี้ยราคามันยังไม่ถึง แปดสิบ เลยนะครับแต่
เจ็ดสิบห้าบาท
อาร์โออี ปีเนี้ย เจ็ดสิบห้า บาท แต่ตอนเนี้ย พี อี ปีเนี้ย อาร์ โอ อี ปีเนี้ยมันไปที่ สิบสี่ บาท เท่ากับปีที่มันเคยสูงสุดแล้ว
อืม
แต่ราคายังไปไม่ถึง
อืม
นึกออกไหม
ครับ
หรือถ้ามาดู หรือถ้ามาดู Price per book valuation บ้าง ถ้า Price per book เนี่ย ตอนเนี้ยเขาเทรดกันอยู่ประมาณแค่หนึ่งเท่า เอ่อ ประมาณหนึ่งเท่าอ่ะนะครับ ประมาณหนึ่งเท่า ถือว่าน้อยมากนะ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยห้าปี ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยห้าปีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามองบน Price per book ก็ยังถือว่าต่ำ ราคา target ที่เราให้เนี่ยนะครับ แปดสิบหก บาทเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่แค่ พี อี ประมาณ สิบสาม เออ หนึ่งจุด เออ หนึ่งจุดสาม เท่า book Price per book นะ หนึ่งจุดสาม เท่า book ตอนนี้มันเทรดประมาณหนึ่ง ก็ conservative นะ เราไม่ได้ทำแบบว่าเท่ากับปี สองพันสิบแปด ที่มันเทรดกันอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก เท่านะ
ครับ
อ่า เอาแค่นี้มาแค่นี้ เอาแค่นี้ไปถึง target เราที่ แปดสิบหก เนี่ย แค่นี้ก็ return เยอะแล้วฮะ
ครับ เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อในฐานะหุ้นเด่นตัวที่สี่ เป้าพื้นฐานปลายปี แปดสิบหก บาท ถูกต้องนะครับ คุณทรงกลดครับ
ถูกต้องครับ บวก dividend ไปอีก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ
<chuckles> คาดการณ์ปันผลปีนี้อีก
<laughs>
หกเปอร์เซ็นต์ นะ จ่ายปีละสองรอบ
อ่ะ
รวมแล้วประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะ เค เค พี นะครับ
ครับ
นะ
ครับ
งบออกมาสวยด้วย ผ่านไปแล้ว
ครับ
สี่ หุ้นเด่นครับ ผ่านไปแล้ว สี่ ครับ คุณทรงกลด
ครับ ตัวถัดมา อี เอ นะครับเป็นหุ้นที่
ครับ
เอฟ เอ รักมากที่สุดอะ
ลูกรัก ลูกรัก
<laughs> เป็นลูกรักเลย เป็นลูกรัก ถึงแม้ว่าจะเผชิญปัญหา เอ่อ ต่างๆนานาก็ตามนะครับ แต่ผมต้องบอกว่าในเชิง Fundamental ไม่ได้เปลี่ยนฮะ เราต้องเน้นย้ำอย่างนั้น และที่ผ่านมาเองเนี่ย Fundamental ของตัว อี เอ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงจริงๆมีแต่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
อืม ครับ
เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุน มีฐานทุนที่แน่น พร้อมที่จะขยายธุรกิจได้อย่างสบายๆ บน สัญญาซื้อขายไฟฟ้าที่เขามีอยู่แล้วโรงไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่เป็น
อืม
renewable นะครับ
ครับ
และบวกกับธุรกิจใหม่ที่เป็นธุรกิจที่แบบว่าวันนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยเอ่อนึกไม่ถึงว่าเขาจะทำได้แล้วเขาก็สามารถทำและประสบความสำเร็จเห็นได้ชัดหนึ่งกิกะวัตต์เมกหนึ่งกิกะวัตต์อาวของแบตเตอรี่เนี่ยยังถือว่าเพิ่งเริ่มต้นเอง
อืม
เพิ่งแค่เริ่มต้นเองวันนี้ Toyota Honda ประกาศทำ อี วี เต็มสูบ
อืม
แล้ววันนี้ผมเห็นทรายเหมือนกันนะครับว่า อี เอ กับบริษัทที่ทำพวก part ที่เป็นตัวชิ้นส่วนที่ประกอบในตัวรถยนต์หรือบางส่วนที่ประกอบในแบตเตอรี่ของ
ชิ้นส่วน
อี เอ มันมีการเขาเรียกว่าอะไรมีการทำ contract กันค่อนข้างเยอะในหลาย part หลายส่วนนั่นแสดงว่าบริษัทนี้กำลังเตรียมพร้อมที่จะนำแบตเตอรี่ของตัวเองไปขายให้กับค่ายรถยนต์ต่างๆได้หรือถ้าไม่ไม่ขายรู้ว่าต้องไม่หรือบริษัทรถยนต์อื่นอาจจะไม่ต้องการแต่เขาก็สามารถที่จะขายของให้กับบริษัทลูกของตัวเองที่ทำธุรกิจต่อเนื่องของเขาโดยเฉพาะพวก อี วี Bus
อืม
อี วี Truck
ครับ
ที่มีความต้องการในตลาดสูงมากแล้วเป็นตลาดที่อย่างที่ผมพูดไปตะกี้เหมือนกันเป็นตลาดที่เป็น commercial ค่ะเป็นตลาดรถเอาไว้ใช้งานมันจำเป็นที่จะต้องใช้ต้นทุนที่ต่ำเพื่อจะ generate รายได้ให้ได้เร็วที่สุดนะครับสามารถทำได้นะครับเพราะว่าลูกของเขาอย่างการไปประมูลรถขสมกที่ได้มาเจ็ดสิบเอ็ดสายก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วผลิตแบตเตอรี่มาเนี่ยก็เซิร์ฟพวกนี้ก็หมดแล้ว
อืม ครับ
หนึ่งกิกะวัตต์เนี่ยหมดแล้วคือของขายหมดคือ อี เอ มันมีมีจุดแข็งอันหนึ่งก็คือว่าเขาจะทำอะไรก็ตามทำมาแล้วต้องขายได้หมด
อืม
เขามองตลาดขาดเลย
ครับ
เขาไม่รู้ว่าผลิตแล้วก็รอให้คนมาซื้อใหม่ตลาดต้องมีคนมาซื้อเรียบร้อยถึงจะทำการลงมือตอนเนี้ยวิ่งหาตลาดกันตลอดเวลาแล้วผมเชื่อว่ามันเริ่มเห็นทรายตรงนี้แล้วเหมือนกันแล้วผมเชื่อว่าหนึ่งกิกะวัตต์จะกลายเป็นสี่กิกะวัตต์เนี่ยได้เวลาไม่นาน
อืม ครับ
อย่างที่เพราะอย่างที่เขาเคยทำโรงไฟฟ้าที่เป็นโรงไฟฟ้าเอ่อรีนิวแสงอาทิตย์หรือลมเนี่ยรอบแรกๆก็สิบเมกะเมกะวัตต์ท้ายที่สุดไปสองร้อยหกสิบเมกะวัตต์ภายในเวลาแค่ปีสองปีเองเร็วมากๆนะครับอันนี้คือคือสิ่งที่ผมเชื่อมั่นว่ามันยังมีเลขถัดไปสำหรับตัว
อา อืม
อี เอ อีกราคาเป้าหมายที่เราให้หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทนะครับพี่หมูก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ครับ อี เอ พลังงานบริสุทธิ์นะครับ
ครับ
แนะนำซื้อแล้วยังคงเป้าหมายปลายปีนี้ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท ถูกต้องนะครับ คุณทรงกลด
ครับครับ
นะ มาต่อกันที่หุ้นเด่นตัวที่หก สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูง ตัวที่หก ตกลงเป็นใครครับ คุณทรงกลดครับ
ไอ วี แอล ตัวนี้ผมให้ซื้อเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่ง
อืม
นะครับ คือหุ้น ไอ วี แอล เนี่ยเป็นหุ้นที่ปราบเซียนนะ ถ้าคน ถ้าคนไม่เคยเล่นแล้วมาเล่นเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะ
ปราบเซียนเลยเหรอ? <chuckles>
ปราบเซียนจริงๆ ต้องบอกว่าเวลาขึ้นก็ขึ้นดีมากนะ แต่ลงนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะ ลงกันแบบว่า <laughs> เออ ไม่ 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 ไม่ลงแบบโหดอะนะ ลงแบบโหด เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นตัวนี้มันก็ต้องบอกปราบเซียนจริงนะครับ ปราบเซียนจริงๆนะครับ คือ fundamental จริงๆแล้วเนี่ย บริษัทนี้เป็นบริษัทที่เติบโตจากการขยายกิจการอยู่แล้วโดยปกติของเขานะครับ ก็ขยายธุรกิจไปเรื่อยๆนะครับ ขยายจนไม่รู้จะขยายไปอีกเท่าไหร่ ก็มีอะไรก็ซื้อนะครับ ในส่วนธุรกิจของเขานะครับ
อืม
ธุรกิจที่บริษัทไหนที่ดูจะมี value เขาก็จะซื้อมาทำใหม่สร้างใหม่ เพื่อทำทำเป็น value chain ของเขาเองนะครับ ซึ่งผลดอกออกดอกออกผลมันก็มีมาเรื่อยๆ แล้วมันทำเป็นแบบเริ่มครบวงจรมากขึ้นนะ
ครับ
ผมคิดว่าในส่วนของตัวธุรกิจเพชร
อืม
ซึ่งเป็นธุรกิจที่เหมือนจะเป็นลักษณะของรีไซเคิลได้เนี่ย ธุรกิจนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเติบโตไปด้วยได้ค่อนข้างดีมากๆ
ครับ
แล้ว margin เริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าพวกอลูมิเนียมมันแพงไง ก็มาใช้ขวดเพชรแทนขวดเพชรถูกกว่า
อืม ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยพวก margin พวกนี้ก็จะเพิ่มเติมสูงมากขึ้นด้วย แล้วก็ประกอบกับการที่โควิดมันเริ่มคลายไปเรื่อยๆเนี่ย คนจะเริ่มใส่เปลี่ยนเสื้อผ้ากันมากขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งมันจะเป็นโพลีเอสเตอร์ที่เป็นใยสังเคราะห์ต่างๆเนี่ย ซึ่งเป็นอีกธุรกิจหนึ่งของ ไอ วี แอล ที่ยังยังแบบไม่ได้เติบโตเลย เพราะว่าพวกเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากเท่าไหร่นะนะครับถ้าถ้าผมคิดว่าถ้าโควิดมันหายไปคนเริ่ม
ครับ อืม
มีแฟชั่นอะไรมากขึ้นนะผมว่าการใช้เสื้อผ้าอะไรต่างๆก็จะดีขึ้นตามไปด้วย ประกอบกับ
ครับ
upside ของเขาที่เป็นธุรกิจ upstream ของเขาเนี่ย จากธุรกิจแก๊สนะครับ ก็มี shale gas นะครับ ก็มี shale gas ด้วยนะครับ ซึ่งก็ราคาแก๊สที่สูงเขาก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ตามไปด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกำไรคิว
อืม
หนึ่ง เนี่ย น่าจะทำให้เห็นทำ new high ได้
ครับ
แล้วพี่หมูมองนะ ปีนี้กำไรก็ทำ new high ด้วย
อืม
ปีนี้กำไรอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านนะครับ
ครับ
นะครับ จาก สองหมื่นสองพัน ล้านปีที่แล้ว ก็ถือว่าดีแล้วนะ ปีนี้ สองหมื่นแปดพัน เนี่ยโต อาจจะโตไม่เยอะเพราะว่ามาจากฐานที่ต่ำ เอ่อ ฐานที่มันสูงไปที่แล้วแล้ว แต่ว่าด้วยอัตราการเติบโตที่มันเป็น new high บนธุรกิจเนี้ย
อืม
คือธุรกิจนี้จริงๆมัน volume มันได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันรอว่า ราคามาเมื่อไหร่ demand มาแบบชัดเจนเมื่อไหร่ เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าทุกทุกอย่างมันคลี่คลายของโควิดนะ เพราะจริงๆวันนี้เราเห็นว่าโลกมันโควิดมันขาลงนะ
อืม ครับ
แล้วผมเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้ว Product ที่ ไอ วี แอล ผลิตได้เนี่ยจะสามารถขายได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ในราคาที่สูงขึ้น
ครับ ครับ เป็นลักษณะเก็งกำไรนะครับ โดยเฉพาะเก็งกำไรงบไตรมาสหนึ่งที่คาดว่าจะออกมาสวยก็คือ ไอ วี แอล ครับ Indorama Ventures จำกัดมหาชน เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อครับ เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับคุณทรงกฎ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบ บาทนะครับ เจ็ดสิบ บาทนะครับ นี่คือนะหกหุ้นเด่นนะสำหรับสายบูสายบูนะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงภายใต้ภาวะตลาดแบบนี้นะครับ
<chuckles>
นี่คือโปรซัมเมอร์เดือนเมษายนต่อที่หนึ่งต่อที่สองและต่อที่สามนะครับ ใครแฟนอาจารย์แชมป์ใช้โปรนี้ได้ครับนะศูนย์ศูนย์สองบวกศูนย์ศูนย์สี่แถมศูนย์ศูนย์หกแล้วก็ใครอยากจะได้แบบไฮบริดครับ พื้นฐานบวกกับกลยุทธ์การลงทุนสินค้าโภคภัณฑ์ แล้วก็ วี ไอ ในยุค disruption สไตล์อาจารย์นิ้วโป้งก็แพ็กเกจนี้นะครับ สนใจช่องทางเดิมช่องทางเดียว ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับ M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ